น้องๆคิดว่าผลทีเร็กมันลงดันไหวหรือไม่ใครรู้ช่วยบอกพี่ทีนะครับ
หมูหยองshop ร้านไก่ตันที่ดีที่สุดในประเทศไทย มีเผ่า V4 ID เทพครบ 7 หมัด และยังมีผลปีศาจให้เลือกอีกต้องมากมาย กล่องสุ่มไก่ตันที่โคตรเทพ ใครสนใจกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
เอาละครับวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Blox Fruits กันอีกแล้วซึ่งในวันนี้เราจะมา 24 ชั่วโมงกับผลทีเร็กกันนะครับน้องๆทีเร็ก 24 ชั่วโมงเลยนะอาจจะใช้เวลาถ่ายค่อนข้างที่จะนานพอสมควรเลยยังไงเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเด้อไปเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยไปกัน ตอนนี้ผมก็ว่างสุดๆผมก็เลยมาดูเกาะเค้กก่อนว่ามันมีอะไรให้ทำไหมเพราะว่าตอนนี้มันมีอีเวนต์นะโอ้โหเฮียรอต้อง29นาทีนานไปเปล่าไอ้น้องเราก็มาคุยกับซานต้าคลาวกันก่อนเลยอุ้ยตอนนี้ฉันมี357 candy หมวกซานต้าใช้500 candy มันเยอะจังวะแล้วเรามาดูผ้าคลุมซิใช้ 1,000 candy oh my god แต่ว่าเอลเรามีแล้วนะไอหมวกเอลไงนี่ไงฉันมีแล้วหมวกเอลแต่ว่ามันไม่ดีหรอกฉันก็เลยไม่ใช้อ่ะนะไปเรากลับไปแมนชั่นเหมือนเดิมแล้วก็เปลี่ยนเป็นผลทีเร็กเหมือนเดิมโอ้โหทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเรามาแวะลุ้นดวงกันหน่อยดีกว่าว่า Blox Fruits กาชาวันนี้มันจะให้อะไรกับพี่ <laughs> ให้อะไรกันแน่มาดูกันเลยสุวพิศาจ ครับ ไอเชี่ยมันให้ผลแมกมากูอะตะกี้เพิ่งลงดันแมกมาไปมันเลยให้อย่างนี้เหรอวะไอสัตว์เอ้ยแล้วผลเต็มหมดโถ แย่แล้วครับพี่น้องผลดีๆอย่างนี้ต้องไปหา trade เฮ้ยครับมามึงต้องการอะไรกูมีแมกมาเอาไว้2อันเลยเอา อะโถเอ้ยมึงใจดำจังวะ ถ้ามึงใจดำอย่างเงี้ยมึงโดนส้นตีนง่ายๆเลยนะมึงไม่ให้กูอ่ะมึงโดนตีนง่ายๆเลยเพื่อนบอกแค่เนี้ย โอ้ มีคนค่าหัว 7.9M มาเว้ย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  มาเว้ยมาเด้ไก่ มาเด้สัตว์กูก็มีมือมีตีนนะเว้ยโอ้ยอีเหี้ยกูจะรอดไหมเนี่ยกูจะรอดไหมเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมมันคอมโบรัวจังอะน้องๆมันโกง
มาเว้ยมาเด้ไก่ไก่
ไอ้เหี้ยมันโกงกูหลังจากที่ผมโดนมันตบมาผมก็ได้ย้ายเซิร์ฟไปเรื่อยๆเพราะว่าผมไม่อยากเจอมันแล้วมันโหดเกินหลังจากที่ผมได้พ่ายแพ้ให้เด็กเคี้ยค่าหัวเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะตอนนี้ผมก็ได้ย้ายเซิร์ฟมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มาเจอคนคนหนึ่งซึ่งผมก็จะตบแม่งให้เละไปเลยตอนนี้กูไม่สนแล้วว่าใครเป็นใครกูเอาหมด มึงเก่งเหรอไอ้สัตว์ผลพระเหรอมาเด้มาเด้โอ้โหกูชอบมากเลย2-1เนี่ย มาเด้ทำอะไรกูได้ทำอะไรกูได้นะทำอะไรกูได้ฮะ ทำอะไรกูได้ฮะทำอะไรกูได้ไอ้พวกไก่ทั้งหลายเอ้ยมาดิโอ้ย พ่นที่ปากใส่แม่งไอ้เหี้ยพาน่าจะตายแล้วไอ้เหี้ยพาน่าจะตายแล้วพวกมึงล่าบอสกูล่าคนเว้ย โอ้ยพวกเล่นกูพวกเล่นกูมาดิมาดิแปลงร่างเลย มาดิเก็บทีละตัวก่อนครับเก็บทีละตัวก่อนครับเก็บไปพาก่อน เก็บพาก่อนฮะจังหวะนี้หนีไปไหนหนีไปไหนลูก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  หนีไปไหนลูก <laughs> ค่าหัว10,000โอ้ยหวานเจี๊ยบมายินนี่ต่อเลยสัตว์ตะกี้มึงห้าวกูไอ้ช้างไอ้เวนตะไลไอ้คนจังไรมาดิ มาดิมาดิช้างผลช้างแล้วไงใครแคร์500พอไหมไปกลับนครชัยแอร์โถ่เอ้ย8,700ไอ้น้อง <laughs> หวานเจี๊ยบว่ะมีดีแค่นี้เหรอวะพวกมึงอ่ะ <laughs> นี่แหละคือความเก่าของฉันจะบอกให้แต่ดูเหมือนว่าตรงนี้มีคนกำลังจะบวกกันอยู่นะเราก็มาแจมกับเขาหน่อยละกัน ขอแจมด้วยหน่อยนะพี่ชายมาเด้มาเด้โดยพี่ชายผมขอด้วยคนนะมาเด้พี่คิดว่าพี่เก่งเหรอ พี่คอมโบมได้แค่ชุดเดียวนะ พี่เก่งเหรอพี่ พี่คิดว่าพี่เก่งเหรอมาดิพี่เผามิ้งเหรอพี่ พี่เก่งเหรอครับพี่เก่งเหรอครับฮัลโหล13,000พี่เก่งเหรอครับมาดิอีกตัวไปไหนวะเอาละฮะจังหวะนี้ไม่รู้อะไรนะครับผมวิ่งตามเขามาแต่ว่าเหมือนจะมีการบวกกันเกิดขึ้นนะครับโอ้โห ไอ้ที่นั้นเปิดแน่เลยกูดูทรงแล้วมันเปิดไงมันเปิดไงมันเปิดไงมาดิสัตว์โอ้ยโอ้ยมาดิมาดิน้อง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 เอ้ยโอ้ยอย่างนี้มึนเลยดิอย่างนี้มึนเลยดิโอ้ยมาดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูติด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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยแปลงร่างแปลงร่าง กูใช้ความโกงเข้าสู้ครับไม่สนโลกไม่สนแตดเลยทั้งนั้น ไม่สนเลยทั้งนั้นครับ ไม่สนเลยทั้งนั้นครับมาดิ มาดิ มาดิ หนีไปไหนหนีไปไหนหนีไปไหน ค่าหัว12,000ไปของกู ไอ้กระจอก
หมูหยองshop ร้านไก่ตันที่ดีที่สุดในประเทศไทย มีเผ่า V4 และไก่ตันที่โคตรตึง ID ครบทั้ง 7 หมัด และกล่องสุ่มอีกมากมาย ใครสนใจกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
มาดิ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 ไอ้ศาสตร์มาดิกูไม่ปล่อยกูไม่ปล่อยกูไม่ปล่อยสักตัวโคตรซาเวีย24ชั่วโมงอันเนี้ย มาดิมาดิกูซาเวียจัดกูซาเวียจัดมาดิไอ้ไก่เอ้ยไม่สนนะครับฆ่าหมดไม่สนลูกใครมาดิมาดิโอ้โหเปิด PVP แล้วเว้ยเอาเว้ยมาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยมาเว้ยโมจิเอาจริงโมจิเอาจริง โมจิเอาจริงโมจิเอาจริงโมจิเอาจริง โมจิเอาจริงโมจิเอาจริง ดูดเลือดไปทีโมจิเอาจริงโมจิเอาจริงโมจิเอาจริงโอ้ยโดนดับรัวๆโซโล <laughs> ของแท้ว่ะเฮ้ยมันรวมหัวกันแล้วเว้ยมันจะลุมผมแน่เลยมาดิ อยากโดนเปิดว่ะเฮียอยากโดนเปิดว่ะเฮียอยากโดนเปิดว่ะเฮีย3/3แล้วเว้ย อยากโดนลมอยากโดนเปิดอยากโดนอะไรสักอย่างกระแทกเข้าที่หน้าน้องๆผลเฟรมเอ้ยอยากผลเฟรมจัดเก็บดิจัดเก็บไม่ได้เหรอก็แดกแม่งเลยสัตว์เดี๋ยวกูจะสอนให้มึงรู้สำนึกเกี่ยวกับผลไฟเองน้องมาดิ ดูมันไม่กล้าแล้วเว้ยยืนมอง นี่ขนาดกูให้มึงยืนเล่นกูแล้วเนี่ยไอ้สัตว์มึงยัง skill ไม่โดนกูเลยเฮียเอ้ยกระจอกโอ้ยเฮียอย่าทำกู บอลเกนกี้บูมโอ้โหเหี้ยโคตรแรงมาดิ มาดิมาดิโอ้ยโอ้ยทำอะไรกูเด้เด้เด้มาดิน้อง มาดิมาดิโอ้ยเฮียโดนอีกไอ้สัตว์มา บอลเกนกี้ เจ็บไปดีโง่ มาดีโง่มาดีโง่กูเจอกูดูดเลือดควาย4/3เว้ยแพ้กูอีกแล้วไอ้โง่ <laughs> ทำยังไงดีนะพอดีว่าพี่สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยอะน้องๆแต่ต้นคลิปมึงแพ้ไปแล้วนะพวกมึงเป็นเฮียอะไรกันเนี่ยพวกมึงต้องการอะไรกันเนี่ยโอ้ยมึงเปิดกีตาร์ดำเพื่อเสียงมันดังนะโว้ยไอ้พวกนี้นี่แม่งปั่นป่วนจริงๆเอาล่ะมีเด็กน้อยบอกว่า help me red eye คือมึงจะลงดันใช่ไหมโอ้โหมีคนพาลงดันฟรีด้วยตอนนี้ full moon จบแล้วโอ้โถเอ้ย full moon จบกูอดไปหาคิซึเนะเลยแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะค่อยไปหาที่อื่นเอาตอนนี้ของคิซึเนะเราก็ครบแล้วยกเว้นฮาคิสีน้ำเงินไงเรายังไม่ได้ฮาคิสีใหม่เลยตอนนี้เหมือนมันจะไปขอร้องไอ้ผลพระให้มาช่วยลงอยู่นะซึ่งมันก็มาเว้ยไม่รู้ว่ามันจะมาหรือเปล่านะไอ้ผลพระไม่รู้หรอกนะมึงมายืนสักทีเถอะไอ้เวรกูจะไปกันละ let's go ไปกันเลย ว้าวเข้ามาแล้วเราไม่ได้ลงดันต้องนานนะครับน้องๆอันนี้จะเป็นดันแมกมาซึ่งเป็นดันที่ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่แต่ก็มาเถอะกูได้หมดอะนี่ไงแดกแม่งเลยพ่นขี้ปากเอ้ยนะนี่ไง มาดิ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 ไอเวนนี่ไงโหยผลทีเร็กซ์นี่มันโกงจริงๆนะฮะน้องๆดูการฟันของมันสิเอ้ยนี่ไงโคตรแรงอะ skill อะดูดิพ่นขี้ปากทีโอ้โหร้องยังหมามาดิมาดิเลยมาดิ ไอ้ไก่เอ้ยทะเลาะกับคนไม่ได้กูมาทะเลาะกับ monster ก็ได้ไอ้เวรแปลงร่างเลยเสียเวลามามากพอแล้วเฮ้ยย่าเปิดเผ่าซะด้วยกูเปิดเผ่ากูเอาหมดตอนนี้กูเอาหมดกูเอาหมดกูเอาหมดกูใส่ทุก skill กูใส่ทุก skill กูใส่ทุก skill กูใส่หมดนะกูใส่หมดนะโอ้โหมั่วซั่วตัวเหลงไปหมดเลยครับจังหวะนี้ พ่นที่ปากกูแง้มแง้มกูแง้ม กูฟันกูโดดกูโดดกูเอาทุกทางกูเอาทุกทางเลยสัตว์มาเด้หายอ่ะก็ดีแน่ไอ้นั่นพ่นไฟแม่งเลย มังกรไม่มีหรอกมีแต่ไดโนเสาร์ทีเล็กเนี่ยไม่ต้องพ่นไฟไม่ต้องพ่นแรงนั้นกูกระโดดแล้วมีไฟเองเฮ้ย เฟี้ยวจริง ไป episode 4เปิดแล้วเพื่อนเราไปถึงก่อนดีกว่าไอ้เหี้ยเราเดินช้าชิบหายเลยไดโนเสาร์แม่งตัวใหญ่อะนะน้องๆกูง่ำเลยกูพ่นที่ปากเลยโดดใส่เลยแปลงร่างแม่งเลยกูไม่ไหวแล้วไอ้เชี่ยมาดิเจอบอสแล้วกูง่ำบอสเลยกูโดดใส่บอสด้วยโอ้ยมาดิกูแง้มบอสเลยกูแง้มบอสแล้วดูดเลือดไงแข็งได้กูเล่นไม่สนกูเล่นไม่สนกูไม่สนแต่ไม่สนนะ โอ้ยเอา บักโอ้โหเหี้ยลอยโคตรสูงอ่ะทุกคนเอ้ยบักเฉยมึงตายมึงตายบอสมึงตายเป็นไงโอ้โหเหลือเวลาตั้ง3นาที15วิแสดงว่าเราก็ทำเวลาได้ดีนะเนี่ยได้ 1,000 fragment ก็เฟี้ยวอยู่นะวันนี้จะใช้เวลามาเกือบ24ชั่วโมงแล้วย้ายเซิร์ฟไปย้ายเซิร์ฟมาโอ้ยเหนื่อยจริงๆเลย <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับการเล่นของพี่ในวันนี้24ชั่วโมงกับทีเล็กไงเราก็ทำอะไรไปเรื่อยไปเปื่อยนะเดี๋ยวลงดันบ้างเดี๋ยว trade บ้างเดี๋ยวตีคนบ้างโอ้ยวุ่นวายไปหมดยังไงเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเด้อไว้เจอในคลิปหน้าบ๊ายบาย
หมูหยองshop ร้านไก่ตันที่ดีที่สุดในประเทศไทย มีเผ่า V4 ID เทพครบ 7 หมัด และยังมีผลปีศาจให้เลือกอีกต้องมากมาย กล่องสุ่มไก่ตันที่โคตรเทพ ใครสนใจกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ